ช่วงที่สาม ยุ้ยเยี่ยมเยียน สนับสนุนโดย อีโกรโคลอสตรุม อาหารเสริมเพิ่มความสูงและภูมิคุ้มกันโรคจากประเทศนิวซีแลนด์ ตอน วัยรุ่น วัยรุ่ง ใครที่กำลังมีลูกอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ หรือว่าอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเนี่ย ก็ถือว่าอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อเลยละค่ะ ถ้าในช่วงนี้เขาได้รับการดูแลและใช้ชีวิตที่เหมาะสม ก็จะทำให้เขาเติบโตเป็นอนาคตของชาติได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีวัยรุ่นหลายๆคนที่มีทัศนคติที่ดีในการเพิ่มความสามารถและก็ทักษะให้กับตนเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียน การทำงาน หรือว่ากิจกรรมต่างๆ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ พื้นฐานที่สำคัญในเรื่องของการเพิ่มความสามารถและก็ทักษะนั้น เรื่องของอาหารเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดค่ะ เพราะว่าอาหารเนี่ยเป็นแหล่งรวมพลังงาน แล้วก็บำรุงเซลล์ต่างๆ ให้พร้อมมากที่สุดนะคะ ยิ่งในช่วงวัยรุ่นเนี่ยนะคะ เป็นวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายหรือว่าด้านอารมณ์ เพราะฉะนั้นวัยรุ่นจะรุ่งหรือจะร่วง ก็อยู่ที่การดูแลตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ และคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็อย่าละเลยที่จะดูแลลูกของคุณให้ดีที่สุดในช่วงนี้ด้วยนะคะ น้องแพร น้องแพรปะคะ
อุ๊ย พี่ยุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ๊ยไปทำอะไรมาคะทำไมสวยขึ้นขนาดนี้
อ้าว โอ้ยจริงเหรอคะนั่งก่อนนะคะพี่ยุ้ย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อืม แต่วันนี้ทำไมเหมือนแบบดูหน้าตาเคร่งเครียดเล็กน้อยนะคะ
นิดนึงค่ะช่วงนี้กำลังสอบเลยก็เลยอ่านหนังสือสอบเครียดๆนิดนึง
อ๋อ อืม เก่งอยู่แล้วน้องแพร ยังไงก็สอบผ่านค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่ขอแอบดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
อยากรู้จังอ่านอะไรบ้าง อ๋อ เอาคืนไปดีกว่าค่ะพี่ไม่ท่องแล้วค่ะตอนนี้
<laughs>
<laughs> สมองไม่ไปแล้วค่ะ
แหม
โอ้แต่วันก่อนพี่เจอคุณแม่กับน้องเพลงด้วยอุ้ยน้องเพลงเป็นหนุ่มแล้วว่าเล่นกีตาร์เก่งด้วย
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
ไปไหนล่ะคะวันนี้ไม่มาด้วยเหรอคะ
อ๋อตอนนี้น้องเพลงเรียนอยู่ค่ะที่โรงเรียนแล้วก็แม่ไปทำงานค่ะเดี๋ยวตอนเย็นๆก็น่าจะกลับมาอืมส่วนวันเนี้ย
โอ้ ขยันกันทั้งบ้าน
ใช่แพรหยุดอยู่บ้านเพราะว่าอ่านหนังสือสอบไงคะ
อืมน้องแพรนี่ขยันอยู่แล้วแต่น้องเพลงนี่ก็เริ่มมีงานเยอะแล้วเนาะโอ้ขยันกันจริงๆเลยแต่เห็นคุณแม่บอกว่าน้องแพรก็ทำงานด้วยเหมือนกันเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแต่แบบพี่งงว่ายังวัยรุ่นอยู่นี่ทำงานอะไรอะคะ
<laughs> ใช่ ค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ปีสองแล้วก็เรียนเป็นหลักก่อนค่ะแล้วก็มีงานเกี่ยวกับละครเวทีบ้างค่ะเพราะว่าเอืกที่เรียนเนี่ยเป็นเรียนเกี่ยวกับเอกการแสดงค่ะก็เลยมีงานเกี่ยวกับด้านละครอืมเดี๋ยวนี้วัยรุ่นแบบ
ค่ะ ค่ะ อ ม อ๋อ ค่ะ
หาประสบการณ์ตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหม่แล้วก็ทำงานการแบ่งเวลาให้ถูกต้องอืมเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเรียนให้จบก่อนถึงจะค่อยทำงาน
ใช ค่ะ อืม ใช่ใช่
ถ้าเราแบ่งเวลาได้เนี่ยก็สามารถที่จะทำหลายๆอย่างไปในเวลาเดียวกันได้
โหยอันนี้เยี่ยมเลยค่ะน้องแพร
อืม
สมัยตอนพี่เป็นวัยรุ่นนะตอนนั้นเนี่ยพี่ อืม
ทำอะไรเอ่ย
นึกไม่ออกอะค่ะมันแบบมันนานมากแล้วมันนึกไม่ออก
<laughs>
<laughs> มันช่างมันเถอะค่ะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะพี่ยุ้ยถ้านึกไม่ออกนะแพรมีตัวช่วยค่ะ
อืม
นี่เลยสิ่งที่แพรใช้เป็นตัวช่วยบำรุงสมองค่ะ
ค่ะ
นี่คือ Eco Colostrum ค่ะตัวนี้ช่วยเพิ่มความสูงแล้วก็ภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยค่ะ
อืมอีโกคอลอสตุม
ใช่แล้ว
เหมือนที่คุณแม่กับน้องเพลงทานด้วยใช่ไหมคะโอ้ตอนนั้นพี่ก็แบบโอ้โหได้ฟังคุณแม่กับน้องเพลงพูดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยกินตัวเดียวกันเลยมิน่าเนี่ยขยันกันทั้งบ้านแล้วก็มีความสามารถพิเศษกันทุกคนเลย
ใช่ค่ะ อ๋อ <laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเอ่อร่างกายเรามีความแข็งแรงนะคะแล้วก็มีภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะส่งผลให้จิตใจของเราเนี่ยดีไปด้วยแล้วก็สมองทำงานดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่นี่อันเนี้ยเคี้ยวง่ายด้วยนะคะทานแค่
เหรอคะ
หยิบออกมาเลยหนึ่งเม็ดนะคะแล้วก็
อืมกินง่ายด้วย
เคี้ยวเคี้ยวอร่อยด้วยนะคะพี่ยุ้ย
เหรอคะ อืม แล้วกินแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะน้องแพร
ก็เอ่อตัวนี้เนี่ย เริ่มมาจากแพรเห็นเพื่อนแพรทานค่ะตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แล้วก็แพรก็เลยเข้าไปถามเขาว่าเออตัวนี้ทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าตัวนี้เป็นอาหารเสริมช่วยบำรุงสมองเพราะว่าเขาทานแล้วเนี่ยแพรก็เห็นว่าผลการเรียนเขาดีขึ้นด้วยแพรก็เลยลองมาปรึกษาคุณแม่แล้วแม่ก็มีโอกาสได้คุยกับคุณแม่ของเพื่อนค่ะเขาก็เลยแนะนำแล้วก็ให้ลองทานดูแพรทานมาได้เกือบปีแล้วค่ะแล้วแม่กับน้องเพลงก็เลยทานตาม
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้วก็เลยเป็นแบบนี้เก่งแบบนี้
ใช่ก็มีความมั่นใจมากขึ้น
อ๋อ
แล้วก็แบ่งเวลาแบบมีเอ่อช่วงที่ ทำงานเยอะๆเนี่ยเราก็จะไม่อารมณ์อารมณ์แบบไม่แปรปรวนตามภาษาวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีบ้างแต่ว่าเราก็สามารถควบคุมได้
ค่ะ ค่ะเพราะวัยรุ่นส่วนใหญ่อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเนาะฟังน้องแพรพูดมาสักขนาดนี้เนี่ยพี่ยุ้ยเชื่อว่าเพื่อนๆน้องแพรหลายๆคนก็คงทานด้วยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ไหม ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ทานกันหลายคนแล้วค่ะ ต้องขอบคุณเพื่อนแพรคนนั้นนะคะที่เขาเอามาแนะนำเพราะว่าตอนนี้ก็อื้อหือผลการเรียนดีขึ้นไปหลายๆคนแล้วค่ะใช่
ค่ะ อืม เหรอคะ
แล้วก็ Eco Colostrum ตัวนี้นะคะพี่ยุ้ยผ่านอย.แล้วมั่นใจได้เลยเรื่องคุณภาพแล้วก็ความปลอดภัยค่ะ
ค่ะ โอ้ วันนี้ไม่เสียแรงจริงๆนะคะ ที่ได้มาเจอน้องแพร ได้มารู้เคล็ดลับของครอบครัวนี้ว่าเขาทานอะไรกันถึงได้ขยันแล้วก็เก่งทั้งครอบครัวแบบนี้ อีโกคอลอสตุมนี่เอง <laughs> โอเคค่ะ วันนี้พี่ไม่กวนน้องแพรแล้ว เดี๋ยวให้น้องแพรอ่านหนังสือต่อดีกว่า
อ๋อ
เพราะว่าพี่คงจะต้องกลับไปดูตัวเล็กที่บ้านเหมือนกัน ป่านนี้คงจะ
อืม
ร้องไห้งอแงตื่นแล้วแน่ๆเลย <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ยุ้ย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้นะคะยุ้ยได้มาฟังเคล็ดลับจากน้องแพรนะคะ พูดถึงการใช้ชีวิตในวัยรุ่นอย่างไร ให้ดีให้รุ่งทั้งเรื่องของเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมของ Eco Colostrum อาหารเสริมเพิ่มความสูงเสริมภูมิคุ้มกันก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะคะสำหรับยุ้ยต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ